ปทุมธานี โตโยต้า ปทุมธานีปิดฉาก Hilux Festival ยอดกระบะขวัญใจมหาชนอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมประกวดร้องเพลงเสียงล้ำจากคนทำงาน ชิงรางวัลรวม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โชว์รูมโตโยต้า ปทุมธานี สาขาอำเภอเมือง ได้มีการจัดกิจกรรมวันสุดท้ายของงาน Hilux Festival ยอดกระบะขวัญใจมหาชน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมการตลาด กระชับความสัมพันธ์กับลูกค้า และเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคได้สัมผัสประสบการณ์พิเศษจากแบรนด์โตโยต้าอย่างใกล้ชิด ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณอิศรา กิจนิชชี หรือที่รู้จักกันในชื่อ ทอม หน้ากากทุเรียน ศิลปินชื่อดังและผู้ชนะจากรายการ The Mask Singer มาร่วมถ่ายทอดเทคนิคการร้องเพลงในเชิงลึก พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดร้องเพลงในวันนี้อย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง ไฮไลท์ของวันสุดท้าย คือกิจกรรมการประกวดร้องเพลงภายใต้ชื่อ เสียงล้ำจากคนทำงาน ซึ่งเปิดเวทีให้ผู้มีใจรักในเสียงเพลง ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ โดยมีผู้เข้าร่วมสมัครเข้าประกวดเป็นจำนวนมาก ทั้งจากจังหวัดปทุมธานีและพื้นที่ใกล้เคียง สร้างสีสันและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพลัง ความสนุกสนาน และเสียงเชียร์จากผู้ชมที่ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันอย่างล้นหลาม การประกวดครั้งนี้มีเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท โดยผลการตัดสินมีดังนี้ รองชนะเลิศอันดับสอง รับเงินรางวัล สองพัน บาท ได้แก่คุณคำนึงเขมานันโท รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รับเงินรางวัล สี่พัน บาท ได้แก่คุณสมฤทัยอินฉ่ำ รางวัลชนะเลิศ รับเงินรางวัล แปดพัน บาท ได้แก่คุณชาตรีหลุมข้าว บรรยากาศตลอดงานเต็มไปด้วยความประทับใจ ทั้งจากการแสดงบนเวที การมีส่วนร่วมของผู้เข้าร่วมงาน และการบริการจากทีมงานโตโยต้าที่ดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในช่วงกิจกรรมไฮไลท์ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก งาน Hilux Festival ครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่สะท้อนถึงความตั้งใจของโตโยต้าปทุมธานี ในการมอบความสุข ความบันเทิง และความประทับใจให้กับลูกค้า และถือเป็นการปิดฉากเทศกาลในปีนี้อย่างสมบูรณ์แบบ ท่ามกลางรอยยิ้มและเสียงปรบมือจากทุกคนที่เข้าร่วมงาน
ครับ สวัสดีครับ ผมนายคำนึงเขมานันโทครับ จากจังหวัดชุมพรครับ วันนี้ก็ ประกวดร้องเพลงกิจกรรมจากโตโยต้าครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับซึ่งใช้บทเพลงร้องไห้สองหนของคุณเอกราชสุวรรณภูมิก็ดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับผมนะครับก็มีช่องทางโซเชียลนะครับ Facebook หรือว่า YouTube นะครับชื่อกิ่งคำหนึ่งนะครับมีจะมีผลงานต่างๆในทางสื่อออนไลน์แล้วก็ฝากไว้ถึงผู้ที่มีฝันทุกคนนะครับอย่าลืมทำตามฝันของตัวเองแล้วก็ติดตามเพจของโตโยต้านะครับจะมีกิจกรรมดีๆไปหาทุกท่านถึงบ้านแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสมฤทัยอินฉ่ำนะคะ ชื่อเล่นชื่อยุ้ยนะคะ มาจากจังหวัดปทุมธานีนะคะ เพลงที่ใช้ประกวดในวันนี้เป็นเพลงสามโหสามชานะคะ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณทางโตโยต้านะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ให้พวกเรานะคะ ได้มาโชว์ศักยภาพมาโชว์เสียงในวันนี้ดีมากเลยค่ะ อยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกต่อๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชาตรีหลุมข้าวนะครับ มาจากโคราชนะครับ วันนี้ผมเอาเพลงมาประกวดคือเพลงอยู่ตรงนี้ของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะครับ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับผมวันที่หนึ่งนะครับ ก็ ขอบคุณโตโยต้าที่ มีกิจกรรมแบบนี้ให้เรามาลองเสียงดูนะครับผม